สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานร้านศักดิ์ชัยบริการอำเภอบรบือนะครับ เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่ที่บ้านตลาดนะครับตำบลบ้านหวายอำเภอวาปีปทุมนะครับ จังหวัดมหาสารคามของเรานะครับ ครับก็วันนี้เราก็มีโอกาสได้มานะครับ ดูนะครับโคกหนองนานะครับ ของคุณพี่เสี่ยออสนะครับ อยู่ที่ บ้านตลาดนะครับ ตำบล บ้านหวายนะครับอำเภอวาปีปทุมนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็เราตามที่จริงเรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นชุดสูบน้ำนะครับ นี่ก็ช่วงค่ำๆนะครับบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ จะสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูนะครับโคกหนองนานะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างล่างด้วยนะครับ ก็วันนี้เราติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นชุดอ่าสี่แผงนะครับจำนวนสามชุดนะครับ ให้กับคุณพี่เสี่ยออสนะครับนะ ดูโคกหนองนานะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู ชุดโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เนี่ยครับชุดโซลาร์เซลล์ก็อยู่ด้านหลังของเรานี่เองนะครับ ก็เราเราติดไปข้างบนนะครับบนตรงนี้เป็นข้างบนแท้งน้ำนะครับ อยู่หลังคาแท้งน้ำนะครับ ตัวนี้เราติดไปทั้งหมดนะครับแปดแผงนะครับ เป็นแผงโพลีนะครับ แล้วก็จะมีอีกตรงโน้นนะครับสี่แผงนะครับ ก็เป็นแผงโพลีเช่นกันนะครับ ก็วันนี้เราติดไปสามชุดนะครับ เรามันทำอยู่ตรงนี้ก็ประมาณสามวันนะครับ ตัวนี้นะครับคุณพี่เสี่ยออสได้ออกแบบไว้สวยงามมากนะครับ ทั้งโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับนะครับหลังคานะครับก็ก็จะมีเหลือเหลือขอบทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับยี่สิบเซนนะครับ ทั้งสี่ด้านทั้งสี่มุมเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ ก็ยี่สิบเซนเหมือนกันนะครับ เพื่อให้ service ง่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าบางท่านก็ออกแบบไว้เต็มพอดีเลยนะครับ อย่างนั้นก็จะทำให้ ติดตั้งลำบากนะครับ แล้วก็ service ลำบากนะครับ มันจะมีช่องตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านข้างไว้เดินนะครับ เหล็กแข็งแรงมากนะครับ ตัวนี้เป็นแผงโพลีทั้งหมดนะครับ อ่า ตัวนี้ก็สูบน้ำอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นแท้งน้ำนะครับ แท้งน้ำจำนวนสี่แท้งนะครับสี่ สี่สี่ ท่อส่งครับ จะเป็นท่อส่งแยกนะครับ ทั้งสี่ทั้งสี่มุมเลยครับ สังเกตดูนะครับ เนี่ยจะมีท่อสี่นิ้วนะครับ อยู่สี่มุมนะครับ ทั้งสี่แท้งนี่ครับ balance balance ติดกันหมดเลยครับ balance หากันหมดนะครับ ใช้ท่อ ต่อท่อหากันหมดทั้งสี่ทั้งสี่อันเลยนะครับ ทั้งสี่บ่อเลยครับ สี่แท้งขออภัยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีชุดลูกลอยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็น้ำเต็มอยู่นะครับ ก็ตัดแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้เราเปิดไปก็ทำให้ มีรอยรั่วตรงนั้นครับ ก็เลยได้ปิดน้ำไว้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านล่างนะ ตัวนี้สูงนะครับ สูงก็ อ่าตรงตั้งแท้งก็ประมาณ สี่ห้า เมตรนะครับ แล้วก็ขึ้นแท้งมาอีกก็ อ่าประมาณสองเมตร ก็จะขึ้นลงลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่าแข็งแรงมากนะครับ นะครับโครงเหล็กถัก อย่างแข็งแรงเลยนะครับ เป็นเหล็กที่ใหญ่มากนะครับ เป็นเหล็กถักสองชั้นนะครับ เหล็กขนาดใหญ่นะครับ ท่อก็ท่อที่ลงนะครับ เป็นขนาดสี่นิ้วนะครับ ลงมาด้านล่างก็มาลดตรงนี้เป็นสองนิ้วนะครับ จะทำให้น้ำแรงนะครับน้ำเวลาเราส่งไปไกลนะครับ น้ำก็จะแรงอยู่นะครับใช้สปริงเกอร์อะไรได้นะครับ ถ้าออกแบบอย่างนี้นะครับ แรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็น submerse ของยี่ห้อแฮนดูโรนะครับ เดี๋ยวลองดันขึ้นแทงดู น้ำเต็มนะครับ น้ำเต็มก็ตัดไปเรียบร้อยนะ เดี๋ยวลองเปิดให้ เปิด เปิดตรงไหนดีนะ ลองตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ ระบายน้ำออก ก็เมื่อกี้ดันน้ำไปแล้วนะครับ ก็เต็มนะครับ แท้งเต็มนะครับ ดันไปดูนะครับว่าน้ำจะยุบไหม นี่เป็นเบอร์โทรของทางร้านนะครับ ก็น้ำเต็มแท้งครับ ก็เลยตัดนะครับเดี๋ยว เพราะว่ายังไม่มีการเปิดใช้น้ำนะครับ ลูกลอยตัดอยู่นะครับ ก็เบอร์โทรของทางร้านนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับ และ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้า นะครับ เผื่อท่านที่อยาก จะให้เราไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้นะครับ อ่ะ พอปล่อยน้ำไปก็นี่ทำงานเลยนะครับ ก็ดันขึ้นแท้งนะครับ ก็เดี๋ยวพอเต็มนะครับ เขาก็จะตัดการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดตรงนี้ไว้นะครับ ให้น้ำเต็มก่อนนะครับ มีรอยรั่วตรงนั้นนะครับ นะครับ น้ำไหลออกตรงนั้นนะครับ ก็เลยเดี๋ยวต้องปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเต็มนะครับ เขาก็จะตัดนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูน้ำก่อนนะครับรอนะครับ ตอนนี้ช่วงเย็นๆนะครับ น้ำท่อสองนิ้วก็ยังเต็มท่ออยู่นะครับ ตัวนั้นก็จะเป็น submerse อีกหนึ่งตัวนะครับ เราก็ใช้ท่อขนาดห้านิ้วนะครับ แล้วก็ทำการเซาะร่องนะครับ ให้น้ำไหลเข้านะครับ แล้วก็เพื่อป้องกันพวกปลาเล็กปลาน้อยนะครับ จะเข้าไปที่ตัว submerse นะครับ ตัวนี้นะครับ จากบ่อตรงนี้นะครับ ใช้สี่แผงนะครับ submerse หนึ่งอ่าหนึ่งแรงนะครับสี่แผงท่อออกสองนิ้วนะครับ ก็ลงเติมไปในบ่อนะครับ น้ำแรงนะครับ น้ำแรงนะครับ เมื่อตอนกลางวันน้ำแรงมากนะครับ ที่มีแดดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชุดนะครับ ก็สูบจากบ่อนะครับ ขึ้นไปบนแท้งสูงเหมือนเดิมนะครับ เพื่อ เติมน้ำนะครับเติมน้ำในแท้งนะครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามีรอยรั่วตรงนั้นนะครับ อ่าครับการเปิดปิดนะครับก็ดูดูนะครับที่ร้านเราไปติดให้ก็จะมีชุดป้องกันฟ้าผ่านะครับแล้วก็มีเบรกเกอร์ใช้เปิดปิดนะครับ ทุกตัวนะครับทุกตัวจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าปิดปุ๊บปิดได้นะครับ แทงสูงนะครับ ปลูกต้นไม้นะครับก็จะมี ตรงโคกหนองนาตรงนี้นะครับก็จะปลูกต้นไม้ประมาณพันกว่าต้นนะครับ มีไฟฟ้านะครับแต่ว่าตอนนี้ใช้งานไม่ได้นะครับเพราะว่าไฟตกนะครับเปิด พัดลมยังไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเดินสายมาไกลมากนะครับ ตรงนี้มีน้ำรั่วนะครับ นะครับดูโคกหนองนานะครับดูการ ขุดบ่อนะครับขุดเจาะบ่อนะครับ ดูการเก็บมุมเก็บขอบนะครับ สวยนะครับสวยงามมากนะครับ ตรงนี้ที่เป็นตรงกลางนะครับก็จะปลูกบ้านตรงนี้นะครับ ไว้พักผ่อนครับเป็นบ้านพักตากอากาศเฉยๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้สิบสามไร่นะครับ วันนี้ก็อีกสักพักก็คงจะไม่มีแดดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดสี่แผงนะครับแล้วก็ ท่อสองนิ้วเหมือนกันนะครับเสมอหนึ่งแรงนะครับ ก็ยังเต็มท่ออยู่นะครับช่วงเย็นๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไม่มีแสงแดดแล้วนะครับ ก็มีเงามาบังแล้วนะครับ ตรงนี้ที่เห็นเป็นสามแผงแล้วก็มีอีกหนึ่งแผงนี่ก็เพราะว่ามี บ่อบาดาลนะมาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ เราก็เหลือตรงนี้ไว้นะครับพื้นที่ตรงนี้ไว้เพื่อ service นะครับเป็นการ service นะครับ ด้านหน้านะ เป็น submerse ของยี่ห้อแฮนดูโรนะครับ ตัวนี้ได้น้ำดีนะครับได้น้ำดีๆกับพอๆกับไอ ยี่ห้อโจไดนะครับ ว่าได้น้ำประมาณสิบสามคิวนะครับก็ถ้าสูบจริงๆก็ได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง คิวประมาณนี้นะครับ สำหรับบ่อที่ไม่ลึกมากนะครับ ก็เป็น submerse ขนาดแค่หนึ่งแรงนะครับก็ได้น้ำดีอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่มีแดดแล้วนะครับ มีก้อนเมฆมาบัง นะครับ ก็มีพายุเข้าเรื่อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ดูช่วงที่แดดอ่อนๆนะครับ สองพันสามร้อย รอบนะครับ จะไปดูโคกหนองนากันก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูอ่า submerse อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนั้นจะเป็น จะเป็น submerse เอ ซี นะครับตัวนั้นจะใช้เป็น ไฟฟ้านะครับแล้วก็ขึ้นถังแชมเปญนะครับเพื่อ กรองน้ำนะครับกรองน้ำใช้กินใช้ ใช้ใน พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นน้ำใช้นะครับ เดี๋ยวไปดูว่า submerse ยี่ห้อดีๆครับ จะทำงานได้ยังไงเป็นแบบไหนได้น้ำแรงขนาดไหนนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นแค่หนึ่งแรงนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่หย่อนลึกนะครับ น้ำเค็มนะบ่อนี้น้ำเค็มนะครับนี่จะมี ปูนตรงนี้นะครับไว้ ติดตั้งถังแชมเปญนะครับ อันนั้นเป็นท่อออกขนาดแค่ นิ้วสองนะครับท่อออกขนาดนิ้วสองเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับท่อออกขนาดนิ้วสองนะครับก็ไหลเต็มท่ออยู่นะครับเพราะว่าเป็น เราตอนนี้เราไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับใช้เครื่องปั่นไฟนะครับใช้เครื่องปั่นไฟแทนนะครับเพราะว่าไฟฟ้าใช้ไม่ได้นะครับไฟตกนะครับ ไหลเต็มท่อนิ้วสองนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับสามคิวนะครับน้ำประมาณสามคิว สองสามคิวนะครับ จะไม่เหมือนโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์หนึ่งแรงนะครับตัวนั้นจะใช้ ท่อออกสองนิ้วนะครับได้น้ำประมาณ สิบสามคิวนะครับเต็มที่ของเขานะครับตอนนี้ก็ได้น้ำประมาณสิบถึงสิบสองคิวนะครับ ตอนนี้เราใช้ เครื่องปั่นไฟรองอยู่นะครับไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ ไฟตกนะครับ มีไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อทอกนะครับทอก อิตาลีนะครับ เดี๋ยวช่างก็จะเก็บงานนะเก็บงานแล้วก็ จะทำการ กลับบ้านนะ ไม่ช่าง อย่าอ่อน ขออนุญาตแป๊บนึงครับ เอาสายตรงนี้ครับ เอาต่อสั้นๆเอาเข่าเอาเข่าปักตรงนี้ แล้วก็เอาเข่าหู้นี่ ต่อเข่านี้คือเรา
ดับเครื่องซะ
ขออนุญาต นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวสั่งงาน นายช่างแป๊บหนึ่งครับผม ครับก็โอเคครับเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับสิบสามไร่นะครับทางเข้าเดี๋ยวไปดูทางเข้าก่อนนะครับ เผื่อท่านที่ สนใจนะครับอยากจะ ดูเป็นไอเดียนะครับ ก็อาจจะมีคนชอบนะครับแล้วก็อาจจะมีคนที่ ไม่ชอบแนวนี้นะครับ ก็ให้ดูเป็นแนวทางไว้นะครับ อันนี้ก็สูบน้ำเติมนะครับเมื่อช่วงประมาณห้าโมงเช้านะครับ ก็มีแดดบ้างไม่มีแดดบ้างนะครับวันนี้ก็ พายุเข้านะครับ ก้อนเมฆเต็มไปหมดนะครับ อันนี้ก็บังก้อนนี้อยู่นะครับ ก้อนนี้บัง พระอาทิตย์อยู่ ดูทางเข้าก่อนนะครับ การเก็บงานของรถแมคโครนะครับสวยงามนะครับ เก็บงานได้สุดยอดเลยนะครับ ก็จะมีการมีมีมีพังบ้างนะครับเพราะว่า ตรงนี้จะเป็นดินทรายซะส่วนใหญ่นะทางเข้าก็เป็นยังเป็นดินทรายอยู่นะครับ เป็นของคุณพี่เสียออสนะครับก็ต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตคุณพี่ด้วยนะครับ เพื่อที่ถ่ายทำคลิปนะครับ เป็นทางเข้าก็จะเป็นรั้วแบบนี้นะครับ พอทางเข้ามาปุ๊บ ก็ลงทุนไปพอสมควรอยู่นะครับ เป็นคลองไม่ใช่คลองไส้ไก่นะครับตัวนี้จะจะเล่นมุมเล่นมุมเล่นอ่า slope ครับเก็บมุมเก็บอะไรสวยๆนะครับ ถ้ามีน้ำเต็มแล้วพอเข้าไปอยู่ตรงนู้น จะเย็นแน่นอนครับเย็นนะเย็นแน่นอนครับ ทางเข้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถ้าดูมุมด้านบนนะครับจะสวยมากนะครับ ตอนนี้เราจะเน้นเป็น โคกหนองนาคลิปนี้จะเน้นเป็นโคกหนองนาซะมากกว่านะเพราะว่าโซล่าเซลล์เราก็ดูบ่อยแล้วนะครับ ให้สำหรับท่านที่ สนใจนะอยากจะดู เป็นไอเดียนะครับเผื่อที่จะไปทำ คนที่จะทำแบบนี้ได้ก็ต้องมี ใจรักนะครับเพราะว่าลงทุนพอสมควรนะครับ ต้นไม้ที่เห็นต้นใหญ่ๆพวกนี้นะครับ ถูกย้ายออกไปก่อนแล้วนะครับ ก็ย้ายไปแล้วก็ คุณพี่เสี่ยออดก็ให้ คนมาย้ายนะครับย้ายไปล้อมไว้นะครับ แล้วก็เอากลับขึ้นมา ปลูกเหมือนเดิมนะครับสิบกว่าต้นนะครับ ตรงนี้ตรงหน้าบ้านนะครับทางเข้าหน้าบ้านนะจะมีบ่อแบบนี้นะครับ เป็นรูปอะไรล่ะ เนี่ยครับแบบนี้นะครับพอเข้าไปปุ๊บ เข้าบ้านปุ๊บนะครับเข้ามาบ้าน ถ้าเป็นตัวบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บนะครับเราจะมาเจอคลองที่เป็นครึ่งวงกลมตรงนี้นะครับ นี่ครับดูการเก็บงานครับของ รถขุดนะครับ สวยนะครับสวยงามมากนะครับ เอาเดินรอบนอกดีกว่านะครับจะได้มองเห็น การเก็บงานสวยๆนะครับ เป็นครึ่งวงกลม คลิปนี้จะยาวๆหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยสำหรับท่านที่ ไม่ชอบแนวนี้นะครับ อาจจะขัดใจไปบ้างนะครับ เก็บงานได้สวยมากเลยนะครับ ดูตรงขอบนะครับขอบ เสมอเนียบเลยนะครับ คนขับรถก็ต้องฝีมือด้วยนะครับ ครับพอพอตรงนี้เป็นบ้านปุ๊บนะครับ มาข้างหลังก็จะเป็นแปลงปลูกข้าวนะครับ มีอยู่หกแปลงนะครับ มองไปด้านหลังอีกนะครับ ก็จะเป็นเจอต้นพยุงนะครับ คุณพี่เสี่ยออสบอกว่า พยุงหลัง <laughs> มีเคล็ดลับนะครับ แปลงข้าวนะครับ ดูการทำคันนานะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ต้องชมทั้งคนที่ ออกแบบนะครับ ก็คือคุณพี่เสี่ยออสนะครับ แล้วก็คนทำนะครับ ท่าน อัธยาศัยดีนะครับ ท่านไม่ไม่ถือตัวนะครับ คุยได้นะครับ แต่วันนั้นก็ไม่ได้คุยกันนาน ขออนุญาตท่านเรียบร้อยนะครับ ก่อนจะถ่ายทำคลิปนะครับ ที่เห็นเป็นปักไว้แบบนี้นะครับ มีไม้ปักแบบนี้นะครับ คือปลูกต้นไม้ทั้งหมดนะครับพันกว่าต้นนะครับ พื้นที่ด้านหลัง เป็นปลูกป่านะครับ พอแปลงนามาปุ๊บก็เป็นปลูกป่า ปลูกป่าไว้ด้านหลัง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะไม่ได้เป็นแนวตรงนะครับ ก็จะมีเว้าโค้งมาตรงนี้ แล้วก็มีน้ำลึกนะครับ ไว้ให้ปลา สำหรับปลาที่ชอบน้ำลึกๆนะครับ เป็นวงกลมตรงนี้ ก็ปลูกต้นไม้ทั้งหมดนะครับ ล้อมรอบ คลิปนี้ก็ขออนุญาต ดูเป็น โคกหนองนานะครับ เพราะว่ามาเจอสวยๆแบบนี้ก็อยากจะถ่ายทำให้สำหรับท่านที่อยากจะดูนะครับ เดินเมื่อยเลยนะครับ ท่อท่อที่โผล่ออกมานะครับ ตามที่ผมสังเกตดูนะครับ จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะ ไม่รู้ว่าเป็นที่สูตรหรืออะไรเคล็ดลับอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ หรือว่าทำเพื่อความสวยงามก็ ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าท่านที่สังเกตก็จะเห็นเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ปลายท่อ เหมือนกันหมดนะครับ ครับ จะเป็นรูปแบบนี้ ก็ไปมาหลายที่นะครับ ทีมงานเราก็ไปมาหลายที่นะครับ ก็เจอมาหลายที่นะครับ เห็นตรงนี้ก็สวยๆนะครับ ก็อยากจะถ่ายให้ท่านดูนะครับ อันนี้ก็มีแสงแดดมานะครับ โซลาร์เซลล์ตอนค่ำๆนะครับ ก็ยังได้น้ำเยอะอยู่ นะครับ ท่อออกสองนิ้วนะครับ ก็ไหลเต็มเลย นะครับ ไหลเต็มท่อ ครับ ก็คงจะไม่ถ่ายยาวนะครับ ไม่ถ่ายคลิปยาวนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะยาวจนเกินไปนะครับ ก็คงต้องขออนุญาตแค่นี้เลยนะครับ อ่าก็ก็ดูดูดูแท้งก่อนนะครับ สูงนะครับ ความสูงของแท้งนะครับ นี่ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็สูงแล้วนะครับ แท้งก็สูงขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าสังเกตก็จะเห็นเป็นแผงโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ มีระเบียงด้านข้างด้วยนะครับ เพื่อให้ยืนนะครับ service เวลาขึ้นไปล้างแผงทำความสะอาดแผงนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ที่เป็นที่วางแท้งนะครับ ก็จะถักเป็นเหล็กสองชั้นนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ครับวันนี้ก็คงต้องขออนุญาตนะครับ พอแค่นี้นะครับ เพื่อให้คลิปไม่ยาวจนเกินไปนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะให้ทีมงานของเราไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้นะครับ ก็โทรมาหาได้นะครับที่ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับ และ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้า ครับ ก็ย้ำอีกที่นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด และ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้า ครับ ครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้เลยนะครับ สวัสดีครับ